หายหายหายวันนี้ก็อยู่ใน Pokemon GO Return ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับกับบอส raid ที่เปลี่ยนไปครับ เป็นบอสระดับตำนานวันนี้มัดรวมกัน 3 ตัวเลย ของภูมิภาคยูโนวาครับ เอาละครับไปเจอตัวแรกกันเลยครับ Virizion ครับ สำหรับนอน Virizion นี่ครับเสียงดัง ธาตุหญ้าต่อสู้ครับ Grass and Fighting ครับ ก็จะแพ้ธาตุบิน คูณ 2 ครับ จะ insert ขึ้นไว้ให้ครับ เราไปดูวิธีการจับดีกว่าครับ ตีเสร็จแล้วครับมาลุ้นกันครับเวลาตีนี่เสียงดังจังเลย เอาละครับ ดูซิว่าจะได้อะไรครับ อุ๊ย อะไรเนี่ย <laughs> shiny ครับ Virizion shiny นอนจะเป็นระยะใกล้ครับ ตัวนี้จะเป็นระยะใกล้มันจะหลอกตาเรา โยนไม่ต้องไกลมากครับนี่ครับโยนนิดเดียวก็จะติดแล้ว แล้วก็ตัวนี้เหมาะสำหรับการปั๊มนะครับ เหมือนเดิมครับ พวกอีเวนต์ต่างๆครับ พวก ยอดเยี่ยม อุ้ย ทีเดียวติด <laughs> โอเคครับนอนจะเป็นระยะใกล้ครับ อย่าลืมครับ โยนง่ายที่สุดแล้วในบรรดา3เทพนี่ครับ IVD ด้วย โอเค ไปตัวต่อไปดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ตัวนี้จะจับง่ายหน่อย นอนตัวต่อไปครับเป็น Cobalion ครับ เป็นธาตุเหล็กต่อสู้ครับ ก็จะแพ้ ธาตุต่อสู้ธาตุไฟแล้วก็ ธาตุดิน เวลาต่อสู้นี้ เสียงดังจังเลยไปดูวิธีการจับกันดีกว่าครับ ตัวนี้จะ shiny อีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ Cobalion ครับ สีสวยด้วย โอเคนอนเป็นตัวธรรมดาครับ ตัวนี้ครับจะ หลอกตาเหมือนกันครับ พวกสามเทพนี่จะหลอกตา ตัวนี้จะเป็นระยะไกลครับ ต้องเฟี้ยงบอลไกลหน่อยครับเห็นไหม ย้อยไปเลย จะเป็นระยะไกลครับ ก็เหมือนเดิมครับ มี movement จะมีโดดแล้วก็มีโจมตีครับ ที่สามารถจับได้ครับ ทางง่ายก็คือโจมตีมาแล้วเราก็ รอแป๊บหนึ่งก็เราก็ปาสวนเข้าไปเลยครับ ปึ๊บเราก็ปาสวนเข้าไปปึ๊บไกลมากนะ ต้องระวังระยะให้ดีครับ เรื่องระยะครับ โปเกมอนสำหรับ Pokemon GO ก็จะมีพวกระยะเนี่ยครับที่จะทำให้เราสับสนครับ บางทีมันจะหลอกตาภาพแอนิเมชันกับระยะจริงมันไม่เหมือนกันครับนี่ครับไกลเห็นไหม โยนวืดเลยเห็นไหม ต้องโยนดีๆครับ ดูระยะดีๆ นอนก็จะจับยากนิดนึงครับเพราะเพิ่งจะเปิด deck <laughs> น่าจะติดแล้วครับโอเคครับไปตัวต่อไปดีกว่าครับเทพตัวสุดท้ายครับ กับเจ้า Terakion ครับตัวนี้ก็เป็น หินต่อสู้ครับ ต่อสู้หมดเลยเนาะ ก็ จะแพ้มิวทูครับ ก็ตีมิวทูแรงเหมือนกันนะ เจอท่าที่ตีมิวทูแรงครับก็ จะขึ้น insert มาให้เหมือนเดิมครับไปดูวิธีการจับดีกว่าครับ เอาละครับแม่ shiny เปล่า shiny เปล่า <laughs> shiny เขาสีแดงด้วยสวยสวยสวย เดี๋ยวจะขึ้น insert CP 100กับ CP ธรรมดาแล้วก็ boost อะไรประมาณนี้ครับ insert มาให้ด้านข้างนะ สำหรับนอน Terakion นี่จะเป็นระยะกลางครับตัวนี้ก็จะหลอกตามกันตัวมันใหญ่อะ พวก3เทพนี่จะมีไกลกลางไกลเป็นกลางครับโยนแค่น้ำหนักมือกลางๆกะน้ำหนักมือดีๆครับไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ครับมันจะไกลครับ อุ้ย <laughs> พอไปจับทีเดียวติด <laughs> เลยไม่ได้ดู movement เลยครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ3ตัวครับสำหรับ movement ครับก็จะมีกระโดดมี โจมตีครับเป็น ตัวต่อไปดีกว่าครับเป็นเมกาดีกว่าแถมให้ครับ กับเจ้านี่ครับเมกา ไลท์โวลต์ครับเริ่มจะแพ้ดินครับเป็นธาตุสายฟ้าครับสำหรับใครที่อยากเก็บหินเมกาครับของเจ้าตัวนี้ครับ วิธีการตีก็ไม่มีอะไรมากครับก็ธรรมดาแต่ใช้คนเยอะหน่อยครับอย่างน้อย5คนขึ้นไปน่าจะดีกว่าครับเพราะว่า ตีเหนื่อยเหมือนกันนะ ตัวนี้ตียากแต่จับง่าย <laughs> พวกนี้ เจ้าไลโวนครับธรรมดาร่างธรรมดา น่าจะทีสองทีก็น่าจะติดครับส่วนระยะก็เหมือนกับตัวธรรมดาครับปกติของมันเลย ไม่ใกล้ไม่ไกล กลางๆครับปกติ มีระยะปกติใกล้กลางไกลไกลมากก็มีนะบางตัว ทีเดียวติดเหมือนกันครับโอเคครับหวังว่าจะไปได้ shiny กันทุกคนและเป็นประโยชน์สำหรับการเลือก โปเกมอนที่จะไปตีครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดี ครับผม